นะครับมาครับเลือกห้องนี้แจ่มๆนะแน่นอนเค้าไพ่ชัดเจนแบบนี้นะครับขอตามไปที่หน้า player หนึ่งหมื่น บาท นะครับไม่ต้องตกใจในส่วนของยอดเงินนะ เราดูเทคนิคการเล่นการอ่านเค้าไพ่การเดินเงินของป๋าแล้วกันนะครับไม่ต้องไปดูเงินตามว่าเฮ้ยโอ้โหป๋าเงินเยอะลงเท่านี้มันก็เลยได้นี่หว่าไม่ใช่นะครับให้ดูเทคนิคในการเล่นนะครับเทคนิคบาคาร่านะแล้วเราเอาไปปรับใช้นะครับเรามันก็ตามสำหรับอ่ามันก็ตามเงินทุนของเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็กำไรที่จะได้มันอยู่ที่การเดินเงินแล้วก็การควบคุมของเราด้วยนะครับสติสำคัญมากๆนะอ่ะ test แรกเปิดไปแล้วนะฮะ หนึ่งหมื่น บาทบวกมาแล้ว เค้าไพ่แบบนี้นะครับเรียกว่าเค้าไพ่ปิงปองซึ่งป๋าสอนไว้หมดแล้วนานมากแล้วนะครับสำหรับมือใหม่ไปย้อนดูกันเอาได้นะเค้าไพ่ปิงปองคือสลับสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินหนึ่งเม็ดนะครับเป็นลูกเดียวนะเป็นเม็ดเดียวอ่ะซึ่งมีใครบัญญัติขึ้นมาว่าเป็นเรียกว่าเป็นปิงปองก็ไม่ทราบนะซึ่งกูจะเรียกใหม่ก็ได้นะจริงๆอ่ะเป็นอ่ะเค้าไพ่เปตองเค้าไพ่เทนนิสก็ได้แล้วแต่นะครับอ่า คือไม่ต้องพยายามหาเหตุผลไม่ต้องถามหาสูตรสำเร็จอะไรต่างๆนานานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าไอ้บาคาร่าหรือว่าการพนันทุกอย่างนะครับที่เล่นบนโต๊ะสถานที่จริงที่บอลหรือเล่นออนไลน์ก็สำคัญทั้งหมดอยู่ที่เทคนิคนะครับการเรียนรู้และก็สติของเราสำคัญมากๆนะครับอ่าไม้นี้โดนไปยัดแค่ปิงปองตัดแล้วนะครับอ่าการหาเงินนะครับไม่ได้ยากไม่ต้องมาหาเงินหลักหมื่นหลักแสนเหมือนป๋าก็ได้ในหนึ่งวันนะครับมันอยู่ที่กำลังแล้วก็ ความจำเป็นที่เราอยากจะหากำไรหาเงินไปใช้ของเรานะครับเราทำกำไรเราเล่นแค่เอาเงินเนี่ย วันละสามร้อยห้าร้อยหนึ่งพันเนี่ยพอใช้ชีวิตอยู่ได้ใช้ช่องทางเนี้ยเป็นรายได้เสริมพออยู่ได้เนี่ยโอเคแล้วนะครับถ้าตั้งเป้าแค่สามร้อยห้าร้อยอ่ะก็ได้โอเคนะครับแต่ถ้าอย่างบางคนนะฮะทำงานได้อยู่แล้ววันละห้าร้อยสามร้อยพันหนึ่งอ่ะ นะครับอาจจะใช้ช่องทางนี้ช่วยเพิ่มหารายได้วันละพันเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยากนะเพียงแค่เราเล่นอาจจะตามป๋าหรือเล่นเองหรือใช้สูตรหรือตามคนในกลุ่มถอนกำไรเนี่ยรอบละสามร้อยพอนะครับสามรอบก็เก้าร้อยพันหนึ่งละ นะอยู่ที่เราเล่นนะครับมาเปิดนี้มา เจ็ดแต้มอ่ะบวกเลยนะครับอ่าถ้าเราฝั่ง player แต้มเกินหกนะครับฝั่ง banker ไม่มีสิทธิ์จั่วแล้วนะครับมาบวกมาแล้วนะฮะในส่วนของตัวนี้ ซึ่งทุกวันนี้นะครับสังเกตดูเอาได้ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ป๋านำเล่นหรือว่า ในแต่ละห้องที่เราเล่นเองก็ตามมันไม่ค่อยเกินสามแถวเลยนะถ้าเราเล่นบ่อยๆนะครับเราจะจับทางแล้วก็เล่นดักกราฟมันได้ถูกนะครับแต่ถ้ามือใหม่เข้ามาเนี่ยอ่ะก็ต้องทำใจศึกษากันนิดนึงเราอาจจะยังไม่รู้อะไรมากมาย นะเปิดนี้นะครับขอย้ายไปที่ฝั่ง banker นะครับอันนี้มาสามเม็ดละ มันไม่ค่อยเลยไม่ค่อยเลยนะครับที่จะออกมายาวเป็นมังกรหรือปิงปองยาวๆในช่วงของต้นเกมนะครับพอตัดสามมาอย่างเงี้ยเจอบ่อยนะฮะเราเจอบ่อยเรารู้แล้วว่าแม่งประมาณนี้แน่นอนระหว่างที่มันจะยาวเป็นมังกรกับตัดสามเนี่ยลงไปสามสองหนึ่งหรือสามตัดสองอะไรก็แล้วแต่แบบนี้มันเกิดบ่อยกว่าอ่าบวกแล้วนะครับเห็นไหมฮะอ่าแดงออกมานะครับซึ่งตอนนี้อ่ะก็รอดูอีก แล้วแต่ความมั่นใจแล้วก็อ่ะประสบการณ์เราอีกว่าเราเห็นเค้าไพ่แบบไหนที่มันออกมาบ่อยมากกว่ากัน ซึ่งมันก็ ถ้าจากของป๋าเองสามสองหนึ่งบ่อยนะครับหนึ่งสองสามบ่อยอ่าหรือว่าจะตัดเป็นสามตัดหนึ่งทุกวันนี้บ่อยนะครับขอตามไปที่หน้า player แล้วกันนะฮะ ไม้นี้แบ่งกำไรเล่นนะครับแบ่งเงินทุนแบ่งกำไรเล่นนะไม้ไหนที่เราไม่มั่นใจเราผ่านหรือลดเงินเดิมพันลงมาแต่ถ้าไม้ไหนเรามั่นใจเราอัดใส่เต็มเลย นะอ่ะขอตามไปที่หน้า player นะ เก้าพัน แล้วก็ติดเสมอไว้ได้เจ็ดร้อยมาดูกัน นะฮะไม่ได้มีเทคนิคหรือว่าฟลุกหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะครับดูขึ้นมาเล่นไม่ได้ใช้สูตรไม่ได้คิดอะไรมากมายนะเราเล่นแล้วเราเสียปุ๊บเราก็ทบเงินนะครับอ่ะเห็นไหมเสียนะครับคือไม่ได้เล่นมาเล่นโชว์ว่าไอ้เหี้ยบวกเข้าทุกตาบวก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 ไม่มีลบไม่ใช่นะครับให้คิดแบบนี้นะอ่ะสามสองจริงๆด้วยกูนะครับเห็นไหมฮะ ซึ่งมันออกได้หลายแบบนะฮะไม่ต้องหาสูตรว่าอะไรที่เราจะอ่านได้แม่นนะอยากรู้เทคนิคครับป๋าอยากอ่านเขาไพ่แม่นๆเก่งๆคือมันก็บอกไม่ได้นะครับเราต้องเล่นเองแล้วเราจะรู้เล่นเยอะๆเดี๋ยวเราจับจุดได้เรารู้ว่าแบบนี้มันออกบ่อยออกบ่อยเดี๋ยวเรา เจอทางของเราเองนะครับ อ่าไม่ได้หมายถึงว่าเล่นมั่วๆไปนะอ่าแต่ว่าให้สังเกตนะครับแล้วก็ศึกษาบ้างเออเน็ตเคไม้นี่ขอตามไป สองหมื่น banker แล้วกันนะครับ น่าจะเป็นสามตัดสามมากกว่าในส่วนของสามเขาไพ่รองนะครับเขาไพ่บาคาร่าทึบเขาไพ่บาคาร่าโป่งแล้วก็เขาไพ่บาคาร่าไม่ขีดอ่ะเจ็ดแต้มบวกนะครับถ้าฝั่ง player แต้มมากกว่าหนึ่งแต้มอย่างนี้เกินหกนะครับเจ็ดกับหกเนี้ย player ก็ไม่ได้จั่วนะครับหกแต้มที่สูงแล้วฮะจะไม่มีการจั่วนะครับ สวยงามมากสามตัดสาม นะ อ่ะขอตามไปแล้วกันนะครับที่หน้า player นะครับมีโอกาสมากกว่านะในส่วนของ อืมสามเขาไพ่ก็ช่วยดูได้ในบางครั้งนะครับไม่มีที่จะแบบว่าในหนึ่งเกม ในหนึ่งห้องดูสามเขาไพ่ทั้งหมดในหนึ่งห้องดูเขาไพ่หลักทั้งหมดไม่ใช่นะครับเราดูทั้งหมดเลยแล้วก็ความรู้สึกในการที่เราเล่นนะคนที่เล่นจะรู้ดีนะครับว่าเขาไพ่เนี่ยโอ้โหถ้าจะใช้คำว่าเขาไพ่มีอยู่จริงบางครั้งมันก็ได้นะฮะตามเขาไพ่เขาไพ่ไม่ไม่เข้าเลยอะไรประมาณนี้ป๊อกเก้าครับผมเรียบร้อยนะ การหาเงินไม่ได้ยากครับอยู่ที่สติไม่ว่าจะอาชีพหรืองานไหนก็แล้วแต่บอกเสมอนะครับไม่ใช่แค่การเล่นพนันหรือว่าบาคาร่าออนไลน์แบบนี้นะคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีเทคนิคมีการช่วงชิงมีการตลาดมีสติในการทำงานนะครับคุณหาเงินได้ทุกทางนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจสถานภาพบ้านเมืองตอนนี้นะในส่วนของการหารายได้มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ถ้าเรามีวิธีการนะยังไงมันก็ได้นะครับ ขอให้กำลังใจตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะไม้นี้นะฮะมีโอกาสจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะขอหยอดไปแค่ สองพัน บาทที่หน้า player ครับเปิดมาหมวยมา อืม บล็อกไหมโอ้โหหกแต้มถือว่าอยู่นะถือว่าอยู่หกแต้มอ่ะห้าเย็บชิบหายแล้วมันจั่วสองมาทำไงเนี่ยอ้าวโดนนะครับเออเห็นไหมถ้าไม้เราไม่มั่นใจนะฮะแต่ว่าเป็นไง player คนเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะออกมากกว่าเพราะน่าจะเป็นสามตัดสามที่มันตามเขาไพ่ก็ไม่เป็นไรนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะถ้ามีปาปริก้าเย็ดเคไม่ใช่แล้วไอ้สัสพูดตั้งนานสาระกูอยู่ไหนนะครับประมาณนี้นะฮะเทคนิคนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากสำคัญที่นั่นแหละศึกษาพื้นฐานของเขาไพ่รูปแบบของห้องนะครับห้องไหนน่าเข้าไปเล่นห้อง บี หนึ่ง เนี่ยเข้ามาเพราะว่าเห็นสาอาเขาไพ่ปิงปองที่มันง่ายและมันเกิดตัดพอดีแล้วถ้าเรารู้จักสามอ่ะเขาไพ่สามตัดสามเขาไพ่สามสองหนึ่งทำไมเราถึงจะเล่นไม่ได้นะครับเรารู้เราก็ต้องดักกราฟไพ่ได้อยู่แล้วนะเนี่ยเราเสีย สองพัน เราก็ทบเป็น สี่พัน ยังไงมันก็ได้ทุนและก็กำไรคืนอยู่แล้วนะครับ เปิดมา เออบอดไปเด็กบล็อกเลยโอ้โหหกแต้มอีกแล้วกู บอดไปมึงอะบอดไปบอดไปซะ บอดไปซะโอ้โหโอ้ยเย็ดเคแม่งเก้าแต้มพ่อมึง ทบขึ้นไม้สามแล้วนะฮะอ่ะต้องบอกอย่างนี้ด้วยการเดินเงินแนะนำนะครับเล่นทบแค่สี่ไม้พอนะถ้าสี่ไม้ติดเสียนี่กูพักเลยเลิกเลยนะครับประมาณนั้นเราควรจะต้องแบ่งบางคนบอกโอ้โหทบหกไม้เจ็ดไม้บ้าบอใครที่ไหนเขาเล่นกันนะครับ แล้วถ้ามันไม่เข้าก็แย่เลยเหี้ยเจ็บหนักนะ นะครับอ่ะไม้นี้ทบไปหมื่นหนึ่งเนี่ยถ้าเทียบกับเงินทุนของแต่ละท่านนะครับแนะนำให้ห้าร้อยถึงหนึ่งพันขึ้นไปถ้าคุณมีทุนโอ้โหร้อยสองร้อยจะเล่นไม้เท่าไหร่อ่ะยี่สิบสี่สิบแปดสิบร้อยหกสิบอย่างนี้เหรออ่าซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากนะครับในการเดินเงินทำกำไร นะทุนกลางๆเราอยากได้กำไรเท่าไหร่เราใช้ทุนเท่านั้นอยากได้ทุนหมื่นแนะนำเอออยากได้กำไรหมื่นแนะนำทุนหมื่นอ่าถ้าคุณมีทุนห้าพันถึงหนึ่งหมื่นคุณเล่นไม้ละพันสองพันยังไงก็ได้กำไรหนึ่งหมื่นนะครับมันคงไม่ได้ให้มาถีบหน้าอะไรยิดเก้ มึงจะบ้าเหรอดูแต้มดูแต้ม เขาให้เปลี่ยนนะครับแบบนี้โอ้โหถึงกับทบไม้สี่นะครับอ่ะได้ เดี๋ยวเล่นให้ดูเดี๋ยวเล่นให้ดูหมวย ถามว่า อ่ะในแต่ละห้องที่เราเข้ามาก็เป็นปกติที่เราเจอแบบนี้นะ ไหนดูซิดูซิ นะแนะนำนะครับถ้าทุนน้อยๆอย่ามาหารายได้จากช่องทางนี้เลยแนะนำจริงๆนะครับไม่แนะนำให้เอาเงินเย็นมาเล่นเอ๊ะใช่ปะวะเงินร้อนสิไม่แนะนำให้เอาเงินร้อนมาเล่นที่แบบเออเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าขนมค่าโรงเรียนลูกอันนั้นไม่ควรนะครับควรจะเป็นเงินเย็นที่เราแบ่งไว้หรือว่าใช้สำหรับการลงทุนหรือการหาเงินเพิ่มอะไรประมาณนี้นะอ่ะสองหมื่นลุ้นกันดูดิไม่เข้าก็พอแล้วล่ะไม้นี้โอ้แม่งป๊อกแปดเออเอาดิโดนป๊อกเก้า สวยๆนะครับใจวิววิวเย็ดเค อือหือถ้าไม้นี้ไม่เข้านี่แย่เลยนะเนี่ยก็คือแตกสี่นะครับแล้วก็พักก็หยุดเล่นแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยากนะครับแต่ถ้าเงินทุนพอทบสี่ไม้เนี่ยอ่ะไม้หนึ่งสองสามเราเสียไม้สี่เราทบได้